ครับสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะทงนะครับ เพราะว่าฝนตกมาเมื่อคืนนี้ครับพี่น้องครับ หลังจากที่แห้งแล้งมาโดนนะครับ อันนี้คือหน้า ลอกใหม่นะครับนี่ขนาดลอกโล่งๆนี่มันมันบ่มีน้ำเลยนะครับที่แรกนะครับ เกิดขึ้นมานี่ ฝุ่นบ่ทันมีครับก็พยายามสิเร่งปุ๋ยนะครับ นี่พี่น้อง มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งครับอ่าน้ำโอเคแล้วครับบัดทีนี้ บ่มีน้ำครับวานหญ้าเต็มเลยพี่น้องเห็นบ่ แบบนี้ต้องตัดครับแต่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาแล้ว ก็สิจำเป็นต้องตัดอยู่ดอกครับ ที่จริงแล้วเดือนนี้ก็บ่ได้ตัดแล้วพี่น้องแต่ว่า จำเป็นต้องตัดอยู่เพราะว่าหญ้ามันหลายคักนะครับ ก็สิบ่ตัดจำปานใดนะครับ โอ้ อัดกูแท้เมื่อยพี่น้อง นี่ครับ หน้าตรงนี้เป็นเขา อ่าเหนียวครับกข้อหกครับพี่น้องครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะทงเลาะทาครับมื้อนี้ หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนี้ครับ หน้าซุ่มเพิ่นบาน ระยะหลังๆนี่โอ้หญ้าบ่มีพี่น้อง ครับ ว่าหน้าวานก่อน หญ้าหลายครับ นี่หน้าทงครับพี่น้องเฮา ขนาดหน้าทงหน้าห่วยกะ แต่งบ่ได้ครับปีนี้มันแรงครับช่วงแรก ลักษณะหน้าแบบนี้เปลืองปุ๋ยแน่นอนครับพี่น้อง ต้องใส่ปุ๋ยอีกเพราะว่าใส่รอบแรกซ้ำใส่ให้หญ้าเลยครับ เดี๋ยวหญ้าล้มลงมันใส่ให้เขาบัดพี่น้อง ต้องใส่ทุนอีกครับปุ๋ยก็เริ่มขึ้นนะพี่น้อง หลังจากที่ก้อนหนานี่ก็ ถือกว่าถุงละร้อยครับเดี๋ยวนี้ก็แพงขึ้นถุงละร้อย นะครับ จาก แต่ว่ากันยังใครกอปีไก่ครับพี่น้องปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหพันหกพันเจ็ดครับยูเรีย ปีนี้ใครอยู่ครับแปดร้อยเจ็ดสิบแปดร้อยแปดสิบ ให้มันขึ้นเป็นฮอตใส่อีกระบุครับ ฝนตกมาพี่น้องก็ไปซื้อปุ๋ยกันครับบ้านเขาบ้านน้ำตรงนี้ใส่ปุ๋ยแล้วเท่านึงนะพี่น้องนี่แต่ว่า เป็นปุ๋ย ยูเรียครับนี่ใส่ยูเรียบางๆไหมครับเพราะว่ามันบ่ค่อยมีน้ำไหลครับช่วงนี้ก็สิได้เอาช่วงนั้นใส่บ่ค่อยมีน้ำไหล นี่ก็สิได้เอาปุ๋ยมา เติมมาเพิ่มแล้วครับ อ่าหน้าหลอกไม้นี่ พี่น้องคอมเมนต์มาเลยเด้อครับว่าปุ๋ยสูตรใดจังสิใส่เขียวโดนเขียวทนครับแต่ว่าบ่แม่นฝุ่นเพราะว่าฝุ่นนี่เดี๋ยวนี้มัน เขาฤดูฝนแล้วครับไปซื้อฝุ่นกับบ่ได้แล้วเปียกเบิดขอบฝุ่นเขาเจ้าก็เลย นะครับพาพ่อแม่พี่น้องมารอทงรอทาอีกแล้วครับมื้อนี้ ลองครับมาลุ้นกันครับ ลุ้นว่า อ่า หญ้าหลายๆแบบนี้ <laughs> พี่น้องเนาะ สิเป็นเขาเป็นน้ำบ่ครับ นี่หญ้าหลายๆแบบนี้ เดี๋ยวสิมาตัดปลายมันออกครับ โอ้ กะคักกันเนี่ยพี่น้องตอนแรงกะแรงคักบ่ปันไผครับพอตอนน้ำมาบัดก็ยังมีแห้งเป็นตะเลาะทงอยู่ครับบัดนี้ ครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ได้เลยครับเด้อครับสวัสดีครับ